สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ มีโอกาสจะได้เจอกันหรือไม่กับคนที่คบที่คุยอยู่ ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้นและเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่หนึ่งคุณปรารถนาอยากจะเจอเขามากเลย เฝ้าตามติดชีวิตเขา เฝ้ามองสอดส่องเขาอยู่ตลอด กลัวว่าจะไปแย่งใครเข้ามาหรือเปล่า เขามีเจ้าของไหมมีคนคุยเยอะไหม เขาจะสนใจคุณไหม จนรู้สึกไม่กล้าจะเอ่ยปากชวนหรือนัดเจอกัน กลัวมากกังวลใจมาก แต่ก็ยังอยากจะเจอมากเหมือนกัน ลองดูสักครั้งเขาไม่น่าปฏิเสธเริ่มเลยไม่งั้นไม่เดินหน้าสักที เริ่มก้าวแรกให้ได้ก้าวต่อไปจะตามมาเอง มันอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้นะ มันมีแนวโน้มที่จะได้เจอกันอยู่รีบเลย กองที่สอง ตอนนี้คุณทั้งคู่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน เป็นการคบกันคุยกันแบบอยู่กันคนละที่ ได้แต่ติดต่อพูดคุยกันผ่านช่องทางต่างๆสารพัด แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันจริงๆสักครั้งมีความปรารถนาอยากจะเจอกันสักที ลองหาโอกาสดูสักครั้งหนึ่งนะ ให้บอกว่าวันหนึ่งคนทั้งคู่ต้องมีโอกาสได้เจอกันแน่นอน บางทีอาจจะมีโอกาสได้เจอครอบครัวเขาด้วยซ้ำ เขาก็ดูจะตื่นเต้นพอกันกับคุณ มีโอกาสจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ มันต้องมีโอกาสเข้ามาสักครั้งแน่นอนเตรียมตัวไว้เลย ถึงตอนนั้นขอให้คุณพร้อมอย่าได้ลังเลใจ กองที่สาม คุณคาดหวังว่าคุณทั้งคู่จะได้เจอกันและเข้ากันได้ดี แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่พร้อมหรอก ยังไม่พร้อมที่จะนัดเจอกัน ยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกันต่อหน้า เรายังไม่สามารถปั้นหน้ามาเจอคุณได้เพราะความรู้สึกในใจยังเศร้าอยู่ เขายังละทิ้งอดีตของเขาไม่ได้ ให้เวลาเขาหน่อย ค่อยเป็นค่อยไป ปล่อยให้เขาออกจากตรงนั้นได้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่คงได้เจอกัน ระหว่างนี้ก็คอยอยู่เคียงข้างเข้าไกลๆไปก่อน คอยให้กำลังใจมอบความรักความห่วงใยให้เขาเรื่อยๆ วันหนึ่งเขาต้องพร้อมมาเจอคุณแน่นอน ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย เอ ไอ ทำนายโดยบีทาโร่